โอเควันนี้ สวัสดีครับ ผมศักดิ์ PDPcycling วันนี้จะมาสอนวิธีการ ยกล้อหน้านะ ก็จะมี วิธีการยกล้อหน้า 2 แบบก็คือ Wheelie กับ Manual Wheelie ก็คือใช้แรงปั่นในการ ทำให้เกิด แรงบิด ขึ้นกับแกนล้อหลังทำให้ล้อหน้ายกนะครับ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งคือการ manual ซึ่งก็คือการใช้ น้ำหนักของนักปั่น ในการยกล้อหน้านะครับ wheelie เป็นเทคนิคที่ง่าย แล้วก็เป็น บันได เป็นก้อนหินที่จะเป็น stepping stone ไปหา เทคนิค manual นะครับ ผมเลยแนะนำให้ทำ wheelie ให้เป็นก่อน โอเค เดี๋ยววันนี้ ก่อนอื่นเลย ผมจะโชว์การ manual ก่อนเลย โอเค เบาะต้องเอาลงนะครับ manual หลักๆคือ เราจะกดลง นะครับ ใช้ L shape เพื่อให้มีการยก ล้อหน้าขึ้น โอเค จะมี ข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรามี roller แบบเนี้ยก็คือเป็นเนินเล็กๆ อย่างนี้เขาเรียกว่า roller มันจะช่วยทำให้การ manual ง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องแบกรับภาระในการยกล้อหน้าขึ้น โดยการใช้แรงตัวเองทั้งหมด roller เนี่ยจะช่วยยกล้อหน้าขึ้นนะครับ แต่ว่า roller เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ถ้าฝึกใหม่ๆ จะทำให้รู้สึกว่ายาก เพราะว่า roller ช่วงขาออกเนี่ย ถ้าเรายังไม่รู้จุด สมดุล balance ของเราเนี่ย จะรู้สึกว่าเราจะ loop out ก็คือล้อหลังเนี่ยแซงล้อหน้านะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมาก ผมว่าสิ่งสำคัญของการทำ manual ก็คือแขนต้องยืดตึงนะครับ นะต้องยืด อีกสิ่งที่สำคัญก็คือเบรกหลังต้องดี เราถึงจะกล้าที่จะ manual นะครับ การ manual ลงทางลงยาวๆเนี่ยข้อดีก็คือ มันมีแรงส่งเราลงข้างล่างทำให้เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะเลี้ยง manual อยู่ไหม มันอยู่ที่การเลี้ยงน้ำหนักอย่างเดียวเลย โอเค ที่ผ่านมาก็คือโชว์วิธีการ manual นะครับ ถ้าถามว่าเวลาฝึก จะเริ่มจากอะไรดี ก่อนอื่นเอาเบาะลงนะครับ แล้วก็ใช้รองเท้า บันได flat บันไดเรียบนะครับผม ถ้าใส่รองเท้า cleat เนี่ยอาจจะ over loop loop out ก็คือ ปุ๊บแล้วก็ล้ม ถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจจะทำให้ เลิกฝึกกันได้ง่ายๆ แล้วสำคัญคือเราจะมาดูในส่วนของการเคลื่อนไหวร่างกาย ในส่วนการเคลื่อนไหวของ L shape นะครับ
หลักๆ L shape ก็คือเรากด
และ นี่ลง
ตัวลงแล้วยืดรถไปข้างหน้านะครับ ลงแล้วไปข้างหลังรถจะไปข้างหน้า นะทำซ้ำๆแล้วน้ำหนักเราจะเริ่ม สามารถที่จะขัดจังหวะของโมเมนตัมของรถ คราวนี้ล้อหน้าก็จะยกขึ้นมาครับ และสิ่งสำคัญที่อยากจะให้ลองทำกันบ่อยๆ ก็คือ ตั้งใจให้มัน loop out ครับ แล้วพยายามหลุดออกจากรถ พยายามที่จะ ผิดพลาดในขั้นนี้นะ ไม่ต้องกลัวที่จะล้มนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้า loop out ก็แค่ กระโดดออกจากรถข้างหลังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะใช้บันไดแบบเรียบนะ คือไม่ใส่รองเท้าคลีตด้วยประการฉะนี้นี่เอง ท้ายนี้ก็จะฝากถึงทุกคนว่าการฝึก manual เนี่ยมันเป็นเทคนิคเลเวลสูงนะครับ มันจะยากมากใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะครับ อยากให้ทุกคนค่อยๆฝึกวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ แล้วทุกวันคุณจะทำได้เองครับ สวัสดีครับ